สวัสดีค่ะ ผมทรงใหม่สวยไหมคะพี่ๆ ไปตัดมาค่ะ ตอนแรกก็ตัดเองตัดถึงคางเนาะแล้วก็ตัดไปตัดมามันเริ่มแหว่งขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เลยเดินเข้าร้านนะได้ทรงนี้ออกมา สีสันจัดจ้านขนาดนี้วันนี้จะมาแจกความสดใสให้พี่ๆค่ะ ดูชุดหนูมีนะคะ ในทุกๆวัน ชุดทางการ ชุดไปโรงเรียนที่ยังไม่ใช่คอนเทนต์นี้อยู่ดีอ่ะชุดนอนลาย rainbow ชุดปาร์ตี้ปาใจ ชุดกีฬา ชุดว่ายน้ำลาย rainbow เหมือนเดิม ชุดหน้าร้อน แล้วก็ชุดหน้าหนาวจ้า อุปนิสัยที่เราจะเลือกกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นนักคิดสร้างสรรค์ค่ะ เป็นคนที่ใช้ความคิดใช้จินตนาการโลดแล่นโจนทะยาน เพราะเราเป็นคนที่มีไอเดียมากมายใช่ไหมและสัญชาตญาณที่เฉียบคม มีอารมณ์ศิลปิน ชอบสร้างสิ่งสวยงาม และให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ด้วย และวันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปวาดภาพหาเงินกันในเกม inZOI เราอยากไปเริ่มชีวิตในเมืองบลิสเบย์ใจเราอะอยากจะอยู่ริมทะเลตรงนี้เลยค่ะ แต่ว่าเราลงไม่ได้นะคะ เพราะว่าค่าที่เนี่ยมันแพงเกินไป วิธีทำง่ายมากๆ มาทำไปพร้อมๆกันค่ะ ลงไปตรงไหนก็ได้สักที่หนึ่งก่อน ตอนนี้เรามีเงินติดตัวทั้งหมด หมื่นห้าพัน เมียวใช่ไหม เราจะใช้ use money sheets ค่ะหมี่มีจะโกงมาสักประมาณ สามแสนเนาะ หลังจากนั้นเราจะกดตัว M เพื่อที่จะออกไปหน้าจัดการแผนที่ เราจะเลือกที่อยู่อาศัยตรงไหนก็ได้นะใน map เลย แล้วก็เลือกคำสั่ง relocate here ครอบครัวที่อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะ เขาจะโดนไล่ออกไปจากที่นี่เลยค่ะ ซึ่งไม่เป็นไร เราอยากจะอยู่ที่นี่เนาะ confirm การย้ายเข้าเดี๋ยวนี้เลยค่ะ กดค้อนทุบไปทั้งหลังแบบนี้ค่ะ เราไม่ต้องการค่ะ เราเสพติดความลำบากทำเงินของซอยให้กลายเป็นศูนย์ เข้าไปที่ soy card นะคะ แล้วเราไปเลือก ambitions กันค่ะ creative expression และเราจะเลือกอันแรกอันนี้เลยค่ะ คือการเป็น great painter ขั้นแรกจะต้องซื้อขาตั้งวาดรูปหนึ่งครั้ง เราก็จะต้องวาดรูปทั้งหมด สาม รูปด้วยกัน เข้ามาที่โหมดสร้างนะคะ แล้วก็เช็คราคาขาตั้งวาดรูปอยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบหก เหรียญ พาเดินมาริมชายหาดเลยค่ะ มีกองทรายตรงไหนขุดหาของให้หมดเลยนะคะ เราจะได้เอาไปขายกันเป็นต้นทุนชีวิต ขุดมานานมากเลยค่ะทุกคน ได้แค่หินมาก้อนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการหาเงินสักนิดสักหน่อย Bliss Bay Welfare รัฐบาลดีจริงๆค่ะ ยังไงเราก็ต้องมีต้นทุนชีวิตสัก สองพัน เหรียญเนาะ ถ้าเราเดินมาแล้วเจอกระเป๋าแบบเนี้ยเขาจะขึ้นว่า Fishing Spot ค่ะ เราจะให้คุณมิไปตกปลาหาเงินซะหน่อยสิ วิวสวยขนาดนี้จะไม่ถ่ายให้คุณผู้ชมดูได้ยังไงคะ ภาพสวยมากเหวี่ยงไปเลยจ้า ได้ปลาตัวแรกมาแล้วนะคะ Butterfly Fish ค่ะ เอ้า สรุปว่าจะเป็นปลาหรือจะเป็นอะไร คิดว่าปลาตัวเดียวไม่พอค่ะ ตกปลากันต่อค่ะ ตัวต่อไป อู้หู ได้ปลาคาร์ฟได้ปลาคาร์ฟแล้วสรุปได้ปลาปลาคาร์ฟ <laughs> โอ้โห ตัวใหญ่มาก ได้ปลา cobia ค่ะ จอยตกปลามาได้แค่ หก ตัวเองค่ะ แล้วพอเอาเมาส์ไปจิ้มเนี่ย ตัวเนี้ยขายได้ ห้า เหรียญน่ะ น้อยนิดมาก เราว่านะไปขุดริมทรายอ่ะเผื่อได้แร่ดีๆ เพราะว่าแร่ดีๆอ่ะขายได้แพงนะ อย่างอันเนี้ย Yellow Mica Mineral เดี๋ยวต้องเอาไปขายที่บ้านค่ะ จะห้าโมงเย็นแล้วค่ะ Mheemee เขาหาแร่มาในกระเป๋าได้เพิ่มอีก สอง อันเท่านั้นเลยนะ เป็นสีเหลืองเหมือนเดิมแล้วก็สีน้ำเงิน กลับมาถึงบ้านนะคะ ให้เอาปลาทุกอย่างเนี่ยออกมาวางไว้ที่พื้นเลยนะ หลังจากที่เราวางลงไปแล้วนะคะ เราสามารถกดที่ตัวปลาแล้วก็ sell second hand ได้เลย ขายมือสองค่ะ ปกติเราเข้าโหมดสร้างแล้วทุบเลยใช่ไหมวันนี้เราลองมาตั้งขายมือสองแบบราคาสูงที่สุดกัน ดูซิว่าจะขายออกไหม อุ๊ยมีลูกค้ามาซื้อแล้วเหรอคะเนี่ยแต่เขาบอกว่ามันแพงเกินไปพาน้องซอยไปทานข้าวที่ร้านอาหารดีกว่าตรงนี้ก็ปล่อยมันทำเงินไปนะคะเดี๋ยวถ้ามันขายออกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ากระเป๋าเราเองมาถึงคาเฟ่แล้วแต่เราไม่อยากใช้เงิน สองพัน ที่เกมมันให้มาเลยอะทุกคนอันนี้กล่องอะไรอะคะขออนุญาตเปิดดูหน่อยได้ไหมคะไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยเหรอคะเนี่ยอ่ะงั้นไปใช้ห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนเหมือนว่าจะไม่มีใครสั่งอาหารกินเลยค่ะมีแต่คนมานั่งเขียนอะไรก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนที่กันดีกว่าค่ะไปร้านเบอร์เกอร์กันดีกว่าเอ้าร้านเบอร์เกอร์ปิดนอนรอหน้าร้านเปิดเลยค่ะเออขึ้นไปนอนที่เก้าอี้นั่นแหละเอาหมอนมาจากไหนไม่รู้แต่หลับแล้วนะคะนอนจนเวลาแปดโมงเช้าค่ะคิดว่าร้านเบอร์เกอร์เนี่ยน่าจะเปิดแล้วนะตื่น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 ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเงิน สองพัน เราจะไม่ใช้เลยค่ะสิ่งที่มัน โอ พี ที่นี่คือเครื่องดื่มอันนี้ค่ะเห็นค่า hunger เราไหมคะหมดไปหนึ่งแก้วเริ่มขึ้นมาสีเหลืองแล้วและ Mheemee จะบอกให้ว่าฟรีทุกกฎเติมค่าความหิวให้น้องซอยเสร็จแล้วเหมือนว่าของที่บ้านเราจะไม่สามารถขายอะไรได้เลยอยากจะเล่นไปตามระบบเราเดินทางไปที่ Southwest Bank กันดีกว่าดูซิว่าเราจะกู้เงินได้ไหมอ่ะเรามาเปิด Account ก่อนนะเปิดบัญชีธนาคารกันก่อนแล้วพอเรากดไปที่เครื่องนี้อีกทีนะคะเราสามารถฝากเงินก็ได้ค่ะเป็นขั้นแรกนะฝากได้สองร้อยห้าสิบเมียวเนาะแต่ Take out Tier one loan เนี่ย loan ก็คือการกู้ยืมใช่ไหมถ้าหมี่มีเขาลองกู้ยืมเนี่ยเขาจะได้ตังค์เท่าไหร่หรือเปล่าแจ้งเตือนการตรวจสอบสินเชื่อใบสมัครสินเชื่อของคุณกำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบจะได้รับข้อความแจ้งผลอนุมัติภายในสามชั่วโมงหากได้รับอนุมัติจำนวนเงินสินเชื่อที่เราขอจะถูกโอนเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติแปลว่าเราต้องรอให้ถึงบ่ายสามโมงของวันนี้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราให้หมี่มีเขากลับบ้านดีไหมคะกลับไปดูหน่อยสิว่าทำไมขายของมือสองที่ตั้งไว้ที่บ้านเนี่ยมันถึงขายไม่ออกเลยอือหืออยู่ครบทุกชิ้น <laughs> ไม่มีใครมาซื้อเลยแม่อุ๊ยคุณป้าคะคุณป้าจะเดินมาซื้อของบ้านหนูเหรอคะหยิบหยิบได้เลยค่ะหยิบแล้วจ่ายด้วยนะคะเอ้าป้าความหวังเดียวตอนนี้คือวงเงินสินเชื่อที่เรายื่นขอไปนะคะนอนรอกันหน้าบ้านไปเลยค่ะอุ๊ย Southwest Bank ส่งมาแล้ว <gasps> ได้เงินมาสามร้อยเหรียญค่ะเงินกู้ขั้นแรกเนี่ยได้รับการอนุมัติแล้วเรียบร้อยจำนวนเงินที่อนุมัติจะถูกส่งเข้าบัญชีของเราโดยอัตโนมัติเลยนั่นก็คือสามร้อยมิวถ้าคุณผู้ชมอยาก support หมี่มีแล้วก็สามารถ support ผ่านทางเกม inZOI ได้เลยนะคะโดยกรอกโค้ด M H E E M E E ลงในช่อง Creator Code ในตัวเกมได้เลยค่ะทาง KRAFTON จะแบ่งเปอร์เซ็นต์เล็กๆน้อยๆให้กับหมี่มีโดยตรงขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่นำโค้ดไปใช้กันด้วยนะคะและขอบคุณ KRAFTON Creator Network ด้วยค่ะเข้ามาที่โหมดสร้างนะคะพิมพ์หา Easel ไปเลยค่ะแล้วจัดมาเลยหนึ่งอันกว่าจะได้ Easel มาครอบครองนี่มันยากจริงๆไปค่ะไปวาดรูปซึ่งค่าผ้าใบเนี่ยมันจะต้องเสียต้นทุนด้วยนะคะสำหรับรูปเล็กเนี่ยสิบห้าเหรียญรูปขนาดกลางสามสิบและขนาดใหญ่ห้าสิบเหรียญเราวาดเป็นขนาดเล็กแล้วกันค่ะเราอาจจะต้องรีบหาทุนคืนอ่ะเอาทำน้อยๆแต่ทำไวๆไว้ก่อนจอยเราชอบการวาดรูปจริงๆค่ะหัวใจขึ้นบนหัวตุบตับตุบตับเลยแล้วดูแอนิเมชันที่ซอยกำลังวาดรูปสิคะ น่ารักมาก smooth มากถึงจะเออป้ายขึ้นมาถึงไม้ตรงนี้ก็เถอะวาดรูปอยู่ดีๆก็มีคุณผู้ชายมายืนจ้องจะจะจ้องทำไมคะไปซื้อของสิคะนั่นน่ะตั้งขายไว้พี่ชายไปซื้อได้นะเลเวลวาดรูปของเราขึ้นไปที่เลเวลหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยเราสามารถวาดรูปได้หลากหลายหัวข้อมากยิ่งขึ้นนะคะบน easel และยิ่งเลเวลเราสูงขึ้นเท่าไหร่สไตล์ต่างๆที่จะ unlock ก็มากขึ้นเท่านั้นและหลังจากที่เราวาดเสร็จแล้วสามารถขายรูปวาดได้ด้วยรูปแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วพี่ชายคนนี้เขามาคุยกับเราเฉยๆอยู่ดีๆก็มาคุยกันอย่างเงี้ยเหรอคะรูปนี้ขายได้หกเหรียญเราวางรูปภาพไว้ที่พื้นไม่ได้อะแปลว่าเราต้องหาผนังเนาะเพื่อที่จะมา hang รูปภาพไว้เนี่ยติดผนังไว้แบบนี้ใช่ไหมตีผนังขึ้นมาแปะภาพที่เราเพิ่งวาดลงไปค่ะเราเลือกคำสั่ง Sell on Pocket Market ตั้งชื่อรูปภาพได้ด้วยนะคะคิดอะไรอยู่หรือแต่ขายได้ในราคาเจ็ดเหรียญเท่านั้นเลยค่ะอย่างนี้คือขาดทุนย่อยยับเลยนะลงทุนสิบห้าเหรียญขายได้เจ็ดเหรียญในเลเวลหนึ่งสไตล์ที่เราปลดล็อกนะคะคือสไตล์ Still Life ค่ะลองวาดดูเป็นรูปเล็กราคาผ้าใบสิบห้าเหรียญเหมือนกันมาลุ้นกันนะคะว่าภาพนี้จะเป็นภาพอะไรและจะขายได้ได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่เห็นเอ้ยปลาเน่าได้ด้วยหรอเฮ้ย ไม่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 พวกแกจะเน่าไม่ได้นะอุ้ยถ้าเน่าแล้วขายไม่ได้ตังค่ะเพราะฉะนั้นเราทุบทิ้งให้หมดเลยนะคะที่วางอยู่ตรงนี้เน่าไปสองตัววาดรูปที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วขายได้สามสิบสามเหรียญค่ะเข้ามาที่โหมดสร้างนะคะเราก็หยิบรูปนี้เอาไปแปะผนังจากนั้นก็กดที่รูปแล้วก็ขายบน Pocket Market ได้สี่สิบเอ็ดเหรียญมากกว่าถ้าเราทุบทิ้งอีกนะแต่ซอยเราหิวค่ะอาจจะต้องให้เดินทางไปกินน้ำฟรีก่อนไม่รู้ว่าร้านปิดหรือยังอะค่ะตอนนี้สามทุ่มสี่สิบสี่ร้านยังไม่ปิดรีบวิ่งเลยเร็วเร็วเร็วร้านมันปิดสี่ทุ่มนะไม่มีวิ่งเข้าไปก่อนวิ่งเข้าไปก่อนเดี๋ยวมันล็อกแล้วเดี๋ยวเราออกไม่ได้ดื่มน้ำวนไปทั้งคืนเอาให้ค่าความหิวเต็มกันไปทีเดียวเนียนได้ไม่นานค่ะนางเดินออกมาจากร้านเองเลยอะภาพสองภาพก็ยังขายไม่ออกผู้ชายคนนั้นก็น่ากลัวว่ะยังมายืนอยู่ในรถเราเลยอะแต่ว่าซอยเราปวดฉี่มากเลยใช่ปะเดี๋ยวริมทะเลเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำให้เข้าฟรีนะคะนี่ไงนี่ไงเป็น portable public bathroom สะดวกสุดๆเดินเข้าไปเลยค่ะคุณมีแต่ค่าความหิวเนี่ยน่าเป็นกังวลนะเดี๋ยวเราจะให้เขากดชิปส์ที่ตู้กินไปก่อนนะคะสองเหรียญเองเราให้ซอยเรานอนหน้าบ้านจนเช้าเลยเชื่อไหมรูปสองรูปนั้นก็ยังขายไม่ออกและดูขีดความหิวของชีสิคะแดงแป๊ดเลยอ่ะอาจจะต้องเข้าไปที่มือถือของเราเนาะแล้วสั่ง Delivery มากินค่ะเอาอันถูกๆไปก่อนนะสั่งเกี๊ยวมากินไปก่อนเนาะ Delivery แบบบลูทูธมาไวมากค่ะอยู่ในกระเป๋าเราแล้วมีมีเอาออกมากินเลยหิวก็ท้องอิ่มแล้วก็มาวาดรูปกันต่อนะคะหาเงินกันต่อคราวนี้เราลองเป็น Still Life แต่ว่าใช้ขนาด medium ขึ้นมาดูซิว่าเขาจะวาดนานกว่าเดิมสักแค่ไหนวาดเสร็จแล้วเสร็จแล้วจริงเหรอเดี๋ยวนะ Quality bad ค่ะได้สิบเอ็ดเหรียญ ทำไมทำแบบเนี้ย เอ้า แล้วทำไมมันขึ้นว่ายังวาดไม่เสร็จอ่ะ แล้วเรามากด continue บนแผงนี้ต่อได้เลย อู้ คือไม่ต้องมี art easel เขาก็เติมแต่งรูปบนนี้ต่อได้เลยเหรอเนี่ย พอเราวาดรูปนี้เสร็จเป็นรูปที่ สาม พอดีทำ ambitions ขั้นแรกผ่านไปได้มา หนึ่งร้อย เมียว เราจะ sell on Pocket Market สิบสาม เหรียญ อย่าลืมตั้งชื่อภาพกันด้วยนะคะ แกจันทร์หรืออังคารอะสำหรับ ambitions ขั้นที่สองเนี่ยเราจะต้องวาดรูปทั้งหมด สิบ ครั้ง แล้วก็จะต้องไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับ art book สิบ ครั้งด้วยกัน และเหมือนว่ารูปภาพของเราจะขายออกในเวลาเดียวกันเลยค่ะ เราสามารถเช็คในมือถือได้เนอะแล้วก็เข้ามาที่ Pocket Market นะคะ กดไปที่หัวข้อ sale มันก็จะขึ้นมาแล้วว่า อันที่ขายออกไปแล้วเนี่ยออกไปในราคา สี่สิบเอ็ด เหรียญมีคนชอบ สี่สิบเจ็ด คนเลยนะ แต่สิ่งที่เรางงต่อมาก็คือ ภาพเนี้ยทำไมถึงไม่มี list อยู่บน Pocket Market คะ <laughs> ทำไมอะ bug หรอ <gasps> ขายออกอีกภาพแล้วค่ะ ได้อีก สิบสาม เหรียญแล้ว วาดเสร็จอีกภาพแล้วค่ะ <gasps> เดี๋ยวนะภาพนี้ Excellent ขายได้ ห้าร้อยห้าสิบ เหรียญเลยเหรอ เข้าไปที่โหมดสร้างก่อนนะคะ แล้วก็หยิบภาพนี้เอาไปแปะบนผนัง เราสามารถขายได้ แปดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญเลยนะ กับภาพที่ชื่อว่าปากกา โห ถ้าเราได้แบบนี้บ่อยๆ คือดีเลิศเลยนะ แต่ประเด็นเลยนะคะทำไมภาพนี้มันถึงไม่ขึ้นว่า list ขายอยู่ใน Pocket Market งั้นเดี๋ยวเรา cancel ก่อนแล้วเราตั้งใหม่อีกทีหนึ่งค่ะ อาจจะเป็นที่ชื่อภาพหรือเปล่า งั้นเปลี่ยนให้เป็นซื้อปุ่มหน่อย ตั้งใหม่ปุ๊บนางก็ขึ้นมาอยู่ใน Pocket Market ปั๊บ ในเลเวลสองซอยเราสามารถปลดล็อกภาพ Portrait ได้ค่ะ แต่ทำไมขนาดกลางมันถึงขึ้นว่า Abstract Art นะคะ ในขณะที่ขนาดเล็กกับขนาดใหญ่เนี่ยมันเป็น Portrait เราลองลงทุนขนาดใหญ่ไปเลยไหมใหญ่มาก ใหญ่จริงไม่ได้โม้วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูกันว่าแบดสิบสอง เหรียญ <gasps> มีคนซื้อภาพราคา หก เหรียญไปแปดร้อยเมื่อไหร่ขายออกเนี่ย ภาพขนาดใหญ่ที่เราลงทุนไป ห้าสิบ เหรียญ เราขายได้แค่ สิบสาม เหรียญนะคะ หลักๆเลยแล้วว่ามันอยู่ที่คุณภาพภาพอะค่ะ ถ้าภาพมัน quality excellent เมื่อไหร่อะมันจะขายปรูดปรีดเลย งั้นเรามาทำภาพเล็กขายดีกว่า นอกจากเขาจะวาดเสร็จเร็วแล้วนะ ถ้าสมมุติว่าได้ excellent ก็คุ้มนะ และภาพราคา แปดร้อยเจ็ดสิบหก เมียว ขายออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เรามีเงินมา เก้าร้อยสิบสาม เหรียญ โอ้ภาพประมาณน่ารักมากเลยเนี่ย quality good นะ มันจะขายได้ถึง หกสิบ เหรียญน่ะ และถ้าเราเอาเขามาขายใน Pocket Market เนี่ย มันสามารถอัพราคาขึ้นไปได้อีกค่ะ เป็น แปดสิบห้า เหรียญ เราลองกลับมาวาดภาพเลเวลศูนย์ขนาดเล็กสุดไหมชีวาดภาพหมาแล้วก็ต่อด้วยภาพหมูค่ะ มาดูกันสิว่าจะขายได้ ห้าสิบแปด เหรียญ แค่แว็บเดียวภาพหมูขายออกไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราให้หมี่มีเนี่ยเขาสั่งเกี๊ยวมากินนะ เพราะว่าเขาเริ่มหิวอีกแล้ว ซื้อเตียงให้หมี่มีก่อนเลยดีกว่าค่ะ แล้วเราก็จะสร้างห้องขนาดเล็ก ๆ เหมือนว่าอันนี้จะเล็กไปหน่อยผนังมันหนึ่งเหรียญเองนะ อาจจะขยายให้เขาได้แบบนี้ ย้ายภาพถ่ายเข้ามาแขวนในบ้านนะคะ แล้วก็ทุบผนังด้านนั้นออกไป วาดภาพมันในบ้านไปเลย ติดไฟถูกๆไว้ในบ้านสักสองดวง ประตูหน้าบ้าน สีผนังในเกมเนี่ยมีอัพเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ทุกคน โอ้โห ลายโคตรจะน่ารักเลยว่ะแล้วผนังฝั่งที่นอนเนี่ยติดวอลเปเปอร์น่ารักน่ารักแบบนี้กับผนังอีกด้านหนึ่งก็เอาเป็นวอลเปเปอร์ลายเดียวกันและนี่จะเป็นคืนแรกที่หมี่มีได้นอนบนเตียงหลับให้สบายนะคะมีเพื่อนบ้านมาที่หน้าประตูบ้านเราอีกแล้วค่ะเราจะให้เขาเข้ามาละกันเพราะว่าเราแทบไม่ได้พูดคุยกับใครเลยนะเป็นเด็กที่อยากจะมารู้จักเราอีกแล้ว เอฟ ซี เราฟันน้ำนมทั้งนั้นสวัสดีลูกหนูมาทำไมอะลูกเดี๋ยวพี่สอนวาดรูปไหมเออพี่มี trick ในการวาดรูปนะใครคือจิตรกรที่หนูชอบมากที่สุดเหรอลูกเอ้านี่คุยดีๆด้วยนะไอ้หนูไอ้หนูจะหาเรื่องพี่เหรอคะเดี๋ยวหนูก็ไม่ได้อยู่ดีหรอกลูกคุยกับ เอฟ ซี สักพักนะคะเราว่าเรามาลงทุนกับการวาดรูปต่อดีกว่าทำเป็น still life แผ่นเล็กละกันโอ้โหขายไปได้อีกแปดสิบห้าเหรียญต่อหน้าต่อตาเลยค่ะวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะตั้งขายภาพนี้ได้ในราคาสองร้อยสามสิบเหรียญย้ายภาพที่ตั้งราคามาแปะไว้บนผนังแล้วก็คือหมี่มีปวดฉี่มากโถส้วมถูกสุดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคิดว่าจะ effort ให้เขาได้เป็นจิตรกรที่อนาถาที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้วค่ะเรามาหาเงินกันต่อค่ะวาดรูปกันต่อเลเวลสี่เราสามารถวาดภาพ landscape painting ได้ทำไปเลยค่ะขนาดเล็กโห รูปสวยมากทุกคนภาพวาดเกมนี้สวยมากแต่ขายได้สิบแปดเหรียญ <laughs> จะละแบพาน้องซอยเดินทางไปที่ เอ อาร์ Library กันดีกว่าใน Ambition เราอ่ะมีต้องอ่านหนังสือเกี่ยวกับ Art Book ด้วยนะคะลองมากดที่ชั้นหนังสือเนาะแล้วเราสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะอ่านหนังสือประเภทไหนยาวๆไปเลยค่ะสิบเล่มคือเราไม่สามารถให้เขาอ่านทีเดียวสิบเล่มได้เพราะว่าเขาเบื่อแล้วเขาก็หิวด้วยอุ้ยปัญหาเยอะมากคนเนี้ยกลับมาบ้านหาอะไรให้เขากินเนาะแล้วก็ให้เขาวาดภาพแล้วก็บนผนังนี้โล่งแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะแปลว่าเราขายภาพถ่ายที่เราเคยวาดมาได้หมดไปแล้วเอาจริงๆนะรูปสวยมากแต่ขายได้แค่หกสิบสามเหรียญนะลงทุนไปตั้งห้าสิบกำไรสิบกว่าบาทอะในเลเวลหกเราสามารถวาด pop art ได้ค่ะ Mheemee ชอบภาพแนว pop art มากเนี่ยมาดูซิว่าเกมนี้ภาพ pop art จะสวยแค่ไหนหูยอย่างน่ารักเลยอะสีสันสดใสมากขายได้หกสิบเอ็ดเหรียญอีกแล้วแต่ภาพเล็กไงต้นทุนก็ต่ำไงว้าวภาพนี้ขนตาสะพรึงมากขายได้สิบสองเหรียญ <laughs> ทำไมการเป็นคนดีทำตามระบบเกมมันยากจังอะคะมันรวยช้าจังอะระหว่างนอนเราก็ขายได้ออกไปอีกสองภาพนะคะแล้วก็ขาดค่าการอาบน้ำให้มันสะอาดใช่ไหมจริงล้างมือถูกสุดเนี่ยน่าจะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเหรียญแต่ถ้าเราจัดเคาน์เตอร์ราคาแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเหรียญแล้วโปะที่ล้างมืออีกหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญลงไปซอยเราก็จะสะอาดเหมือนกันนะขอเติมเครื่องดูดฝุ่นไปอีกสามสิบห้าเหรียญนะคะมาเป็นสิ่งจำเป็นในซอยบ้านเราก็จะได้สะอาดเนาะหลังจากนั้นมาวาดรูปกันต่อค่ะอุ๊ยยังไม่ได้เลือกเลยมันกดผิด <laughs> มันเด้งขึ้นมาพอดีแล้วกดพอดีดันไปเลือกรูปใหญ่อะตั้งห้าสิบเหรียญนะต้นทุนอะแล้วคือรูปสวยมากเลยนะแต่เอาเมาส์ไปชี้แล้วท้อมากค่ะ Quality bad ขายได้สิบเจ็ดเหรียญภาพสวยขนาดนี้ทำไมมันถูกขนาดนั้นล่ะคะนี่ตั้งแต่วาดมายังไม่เคยเจอภาพซ้ำเลยนะอุ๊ยอะไรอะ change values autonomy ตกใจหมดเลยเหมือนเราจะเปลี่ยนคุณค่าในตัวเองสิ่งที่เราจะให้คุณค่ากับอย่างนั้นน่ะนะคะตอนนี้หมี่มีเขาได้เปลี่ยนตัวเองไป ในการให้ความสำคัญกับการคิดตัดสินใจและลงมือทำด้วยตัวเอง การใช้เวลาคนเดียวและลงทุนในการพัฒนาตนเอง อาจจะเป็นวิธีที่ดีในการค้นหาความหมายของชีวิต คุณค่าในชีวิตก็เลยจะมาตกที่ความอิสระทั้งหลายอะเนาะเกี่ยวกับพวก autonomy หลังจากที่เราวาดขายวาดขายกันไปเรื่อยๆนะคะ มาดูรูปนี้ค่ะ ขายได้ในราคา ห้าพันเก้าร้อยสี่ เหรียญ เพราะคุณภาพมันไปถึง perfect อะทุกคนเป็นรูปเล็กนี่คือขายได้แพงมาก แล้วถ้ารูปใหญ่จะขนาดไหนอะคือถ้ารูปนี้ขายได้นะ สบายเลยเราได้บ้านหลังเล็กหลังนึงเลย ระหว่างนี้เราอยากจะให้หมี่มีเนี่ยเขาเดินทางไปที่ library ค่ะ <gasps> แล้วก็ขายออกได้ฉับพลัน ตอนนี้เรามีเงิน แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญ ในส่วน ambition ของเรานะคะ เราเพิ่งอ่านไปได้ สาม เล่มเองค่ะ art book เดี๋ยวเราจะให้หมี่มีมาเก็บ ambition กันสักหน่อย และในการอ่าน art book เนี่ยทำให้skill painting ของเราเพิ่มเลเวลด้วยนะ อ่านข้ามวันกันไปเลยสิคะ ambition มันถึงจะเสร็จค่ะ ได้เมียว coin มาอีก สองร้อย coin ใน ambition ขั้นสุดท้ายเราจะต้องขึ้นไปที่ level painting ใน level สิบ นะคะ ซึ่งเราทำถึงแล้วค่ะจากการอ่านหนังสือแล้วก็วาดรูป และเราจะต้องไป appreciate art สิบ ครั้งในขณะที่กำลัง curious อยู่ แต่ตอนนี้เงินมีแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บของทุกอย่างนะคะ เข้ากระเป๋าครัวเรือนเราไปก่อนเลย ขออัปเกรดบ้านให้คุณมีเขาก่อน ภาพนี้เราไม่สามารถเก็บเข้าครัวเรือนได้หมี่มีขออนุญาตขายไปเลยก็แล้วกันนะคะ ได้แค่ สิบหก เหรียญเอง shelf บ้านสาวโสดง่ายๆเลยนะ เราจะมีห้องน้ำเราจะมีห้องนอนเล็กๆ ห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องรับแขกนะคะ ก็จะอยู่เป็นโซนเดียวกันตรงนี้ไปเลย ยก foundation ขึ้นมา ด้านหน้าบ้านตรงนี้เราอยากจะทำให้เป็นแบบว่าเหมือนเป็น porch รอบๆบ้านแบบนี้เลยอะค่ะ แล้วก็ยาวไปจนถึงด้านหลัง ไปจนถึงด้านหน้าห้องนอน ซึ่งฉันตีอะไรไม่เคยพอดีเลย ผนังอันไหนไม่ใช้เราก็ทุบเขาทิ้งไปนะคะ ในหัวข้อบันไดนะคะ มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ เป็นหัวข้อ short stairs น่าจะเป็นบันไดเตี้ยๆหน้าบ้านนะหมี่มีคิดว่า เพราะที่เราเคยประสบพบเจอกันอะด้านหน้าบ้านอะมันจะวางบันไดลำบากใช่ไหมแปลว่าถ้าเขาทำบันไดเตี้ยมา shelf เราอาจจะเตี้ยลงเหลือบันไดสักสามขั้นได้แล้วยังคำตอบก็คือ <laughs> ยังไม่ได้นะคะ เอาราวบันไดกับพวกขาจับอะไรอย่างนี้ออก ขึ้นไปด้านบนเราจะใช้หลังคา half gable roof แล้วเราจะลากไปแบบนี้เลย เอาแพลตฟอร์มมาวางไว้ที่ชั้นสองนะคะ ปรับขนาดเขานะ ให้เขาค่อยๆเกาะมากับหลังคา หารั้วมาตีปิด shelf ของเรา ซึ่งด้านหลังบ้านเนี่ยเราจะตีโหว่ไว้แบบนี้นะ จะเป็นบันไดลงไปทั้งสองทาง บันไดที่จะใช้ก็จะก๊อปปี้ตัวเดิมมาเลยค่ะ เติมเสาค้ำยันแพลตฟอร์มด้านบน ส่วนบริเวณรั้วตรงนี้นะคะ เราจะเอาผนังเต็มเนี่ยมาตีกั้นเป็นเหมือนระแนงไปแบบนี้ สลับไม้กับรั้วกระจกไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งด้านนั้นแล้วก็เราจะกด G ค่ะเพื่อเปิด grid ขึ้นมา เอาแพลตฟอร์มมาวางไว้ด้านบน ปรับไซส์ของแพลตฟอร์มนะให้มันเหมือนเป็นหลังคาอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่ายังไม่เอาไปติดกับแพลตฟอร์มด้านในนะ เพราะว่าเราต้องการ Copy ตัวนี้ แล้วเอามาวางไว้ด้านบนของเสาอันอื่นก่อน มันจะเร็วกว่าการที่เราต้องมานั่งวาดแพลตฟอร์มใหม่แล้วก็ปรับขนาดเขาใหม่แค่นั้นเลยค่ะ เก็บขอบแพลตฟอร์มด้านข้างด้วยนะคะ ก็เติมเข้าไป ค่อยๆเติมเข้าไปตามที่เราต้องการค่ะ ถ้าพื้นตรงไหนมันขึ้นมาก็แค่ทุบเขาออกไปเนาะ ส่วนด้านบนนี้มันมีแง่งอะไรขึ้นมาด้านในก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ยอันเนี้ย detail รอบๆบ้านนะคะ เราจะใช้เป็นผนังไม้แนวตั้งแบบนี้โอ้เขามีหลังคาที่อัพเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ากี่ตัวน่าจะสี่ตัวนี้หรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหน้าเข้าเกมหน้าแรกเนี่ยเขาจะมีบอก แต่เราก็ยังเล่นเป็นหลังคาตัวเดิมสีดำๆ แพลตฟอร์มรอบๆ shelf เราจะเล่นเป็น concrete tile แล้วก็ทำเป็นสีดำๆเลยนะคะ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยหมี่มีอยากจะได้เป็น glossy paint ที่เป็นสีน้ำตาลค่ะ พื้นหินที่ระเบียงเราจะเล่นเป็นสีเทาๆแบบนี้ ว้าว ตัวเกมมีประตูที่อัพเข้ามาใหม่เยอะแยะเลยค่ะ สวยด้วย อุ้ยเป็น digital door lock ด้วยออนเลิศนะ เราจะเลือกเป็นประตูตัวนี้นะที่มีความไม้ๆแล้วก็กระจกกระจก หน้าต่างที่เขาอัพมาใหม่ก็เยอะมากเลยนะคะ จะเป็นแนว modern แล้วก็จะเน้นเป็นของผนังสูง ปรับแต่ง shelf นิดหน่อยนะคะ โดยการย้ายบันไดจากด้านข้างเนี่ยมาขึ้นด้านหน้าดีกว่า เพราะว่าซอยเราเขาจะต้องเข้าจากหัวมุมตรงนี้เนาะเดินเข้าบ้านจะได้ง่ายๆ ในรูด้านบนตรงเนี้ยเราก็เลยเอา half wall ค่ะมาตีแล้วก็ย่อลงเนาะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำเก็บขอบเขาเพราะว่ามันเหลือเป็นสีขาวๆแบบมุมๆมันดูไม่สวยเท่าไหร่ art easel เราโยกมาวาดรูปด้านนอกบริเวณด้านนี้แทนนะคะ ด้านในบ้านก็ทาสีพื้นทาสีผนังติดประตูเนาะแบ่งโซนห้องต่างๆ แล้วก็ติดหน้าต่างไปทั่วๆบ้านเลย เหลือเงินอยู่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบแปด เหรียญนะคะ เราจะมาทำห้องครัวกันก่อน ตู้เย็นเราจะเลือกเป็นตัว เก้าร้อยแปดสิบ เหรียญอันนี้เราทำกับข้าวคิดว่ายังใส่ให้ไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าแพงมาก พื้นในห้องน้ำเราใช้เป็นลายใหม่นะคะ จากที่เขาอัพ patch เข้ามาเนอะน่ารักมากๆเลยค่ะ ติดตู้อาบน้ำที่ถูกที่สุดเข้าไป เหลือเงินอยู่ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ เหรียญค่ะ ซึ่ง สองพัน เนี่ยไม่ต้องไปนับเลย แล้วก็คุณมีง่วงมากแล้วก็หิวมากดูแลซอยแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ค่า tax ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย เมียว แค่ค่าที่ดินก็ปาไป หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม เมียวแล้ว จะเอาจากไหนให้เธอคะคุณมีรีบๆนอนเลยค่ะ กว่าค่าขีดการนอนจะขึ้นนี่คือแบบเอื้อระเหยเฉยแฉะมาก ไม่ไหวแล้วค่ะ เราเข้าไปดูในเมียว store กัน แปดสิบ เหรียญเราได้ gauge ของ sleep เต็มเลยนะ เอาเลยซื้อเลยค่ะ ตื่นมาหาเงินกันต่อค่ะ ตอนนี้ Art Level เราขึ้นไป Level สิบ แล้ว ซึ่งใน Level แปด เนี่ยเราสามารถวาดสไตล์ Abstract Art กับ Surrealism ได้ บรรยากาศนี่เหมาะเป็นบ้านจิตรกรมากอะดูวิวที่เขาจะได้สิคะ มองทะเลมองวิว แล้วก็นั่งวาดภาพอยู่หน้าบ้าน โอ้ชิลจัด เสร็จแล้วค่ะ ได้ Quality Excellence นะ ขายได้ แปดร้อยยี่สิบหก เหรียญ พอเราแปะไปที่ผนังปุ๊บ ก็ขายออกปั๊บเลย ภาพต่อไปลองภาพขนาดกลางกันค่ะ ถ้ามันภาพขนาดกลางยิ่งมันใหญ่ขึ้นใช่ปะต้นทุนมันสูงขึ้น มันต้องขายได้ดีขึ้นสิใน Quality ที่ดียิ่งกว่านี้ แต่ทำไมภาพสวยๆ ขนาดที่มันใหญ่ขึ้นมามาถึงขายได้ถูกจังคะเนี่ย โอ้โห ภาพนี้สีเดียวกับชุดเราเลยค่ะ ขายได้ ยี่สิบเอ็ด เหรียญ อารมณ์ไหนถึงวาดภาพกล้วยขึ้นมาคะ ขายได้ สี่ร้อยห้าสิบสอง เหรียญ ต่อไปถึงรูป เอฟ ซี ฟันน้ำนม เราจะขายได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญ เรายังมีความเชื่ออยู่ว่าถ้าภาพใหญ่มันจะต้องแพงเข้าสักวัน วาดเสร็จแล้วสวยมากด้วย ขายได้ หนึ่งพันสามสิบห้า เหรียญค่ะ คือถ้าให้ซอยวาดภาพแล้วเอามาแปะผนังบ้านตัวเองก็สวยแล้วอะแต่เพื่อปากท้องของเราค่ะ ต้องหาเงินก่อน ปั๊ม volume เลยค่ะ รูปนี้ขายได้ สอง พันสองร้อย แล้วถ้าขึ้นไปที่ Pocket Market จะไปถึง สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบหก นอนหนึ่งตื่นทานข้าวเข้าห้องน้ำแล้วมาหาเงินกันต่อจ้าหมี่มีวาดรูปภาพตั้งขายไว้ที่บ้านแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวลองให้หมี่มีเขาเดินทางไปที่หอศิลป์กันที่นี่เลยค่ะ Lumia Art Gallery เดินทางเข้ามาในหอศิลป์ก็จะมีรูปภาพมากมายเลยนะคะก่อนที่เราจะไป appreciate กันเนี่ยซื้อโดนัท Curiosity สามสิบเมียวเองค่ะมากินอยู่ได้ถึงหกชั่วโมงเลยนะเพราะฉะนั้นหกชั่วโมงนี้ให้หมี่มีเขา appreciate งานอาร์ตให้เต็มที่เลยค่ะสิบอันยาวๆไปดูเหมือนว่ารูปภาพที่บ้านเราเนี่ยก็จะขายออกกันไปรัวๆเลยนะคะอย่างนั้นเรามาจ่ายบิลกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวว่าเราไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้หายไป พันสองร้อย กระตาค่ะง่ายมากเลยนะคะน่าจะง่ายที่สุดตั้งแต่หมี่มีเคยเล่น Ambitions ใน inZOI มาเลยอะกลับมาถึงบ้านมีภาพที่ยังขายไม่ออกอยู่จ้ะมูลค่า สองพันสองร้อย แต่เราอยากลงจบให้มันสวยๆอะทุกคนอยาก furnish บ้านหลังนี้ให้มันดูเป็นแบบว่าบ้านของสาว artist ท่านหนึ่งเลยจะต้องฟาร์มเงินกันต่อไปนะคะและรูปภาพในเกมนี้สวยมากเลยนะสวยทุกรูปจริงๆนะคะแล้วรูปไม่ค่อยซ้ำกันด้วยเข้ามาในเหมียว Store เราลองซื้ออันนี้ดูค่ะ Lucky Donut เผื่อกินแล้วเราจะวาดภาพและโชคดีขายได้แพงมากยิ่งขึ้นซึ่งไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะคะกับการวาดภาพแต่รูปแรกก็ได้ไปห้าร้อยเก้าผีเสื้อตัวใหญ่ตัวนี้ยี่สิบเจ็ดไม่น่าเกี่ยวแล้วมั้งรูปเปลือกหอยทากอันนี้เราจะขายได้ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญเล่นเกม play ทีไรไม่เคยจบในฤดูเดียวจริงๆแสงแดดยามเช้าที่มันกระทบน้ำทะเลอยากออกกำลังกายอยากวาดรูปอยากทำสุนทรียะแล้วก็มองวิวแบบนี้มากเลยอะแสงดีมากไปกันต่อค่ะกับภาพนี้ สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญโอ้รูปนี้น่ารักมากขายได้สามสิบสามเหรียญเองอะไม่ขายไม่ขายเก็บไว้ตกแต่งบ้านเลยค่ะเอาเข้าห้องนอนเลยโอ้โหรูปนี้ก็สวยสิบหกเหรียญคือเก็บเอามาตกแต่งบ้านน่าจะคุ้มกว่าเอาไปขายทิ้งอะเอาจริง Mheemee อยากได้รูป pop art ขนาดใหญ่ค่ะมันอาจจะขายราคาไม่ดีก็ได้อะเผื่อเราเอามาตกแต่งบ้านกันใช่ค่ะราคาไม่ดีจริงๆ <laughs> สมพรปากไหมเหมือนว่ารูปราคาแพงจะขายออกไปเมื่อกี้เลยนะคะทำให้เรามีเงินในกระเป๋า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เมียวรูปนี้จะขายได้หนึ่งร้อยสี่สิบหกเหรียญก็ขายไปนะคะมันไม่ค่อยเข้ากับบ้านเราแล้ว Mheemee อยากจะได้ pop art ขนาด medium สักสามรูปวาดให้หน่อยนะจะเอารูปไปตกแต่งห้องนอนน่ะโอ้วาดสวยมากเลยค่ะ Mheemee ราคาสี่สิบเก้าเหรียญเอาไปตกแต่งห้องนอนได้เลยจ้ะหมา rainbow น่ารักมาก สองพันสามร้อย ขายสิคะแล้วรูปที่มันแพงอ่ะขึ้นตลาดแล้วมันแพงขึ้นไปอีกนะได้ถึง สี่พันเก้าสิบหก เหรียญ Mheemee รูปต่อไปขอไม่แพงนะเพราะว่าอยากจะเอาไปแต่งบ้านนั่นแหละหนึ่งร้อยสิบห้าเหรียญเก็บเข้าบ้านนะคะมันน่ารำคาญตรงเนี้ยแบบพอเข้าโหมดสร้างมาใช่ปะมุมมันเปลี่ยนเว้ยทุกคนมุมกล้องมันเอียงไปเอียงมาเอาว่าต่อใจอย่าหยุดจ้ะขอแบบไม่แพงนะโอ้รูปสวยมากเลยอะรูปนี้ขายได้เท่าไหร่คะหนึ่งร้อยหกสิบห้าเก็บเข้าบ้านค่ะตอนนี้เราก็มีเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะเราคิดว่าเราน่าจะอัปเกรดตู้เย็นได้แล้วใช้เป็นตู้เย็นราคา สองพันหนึ่งร้อย เลยค่ะวางไปแบบนี้เติมเคาน์เตอร์นะคะแล้วก็ติด upper cabinet เข้าไปถ้ามันไม่เท่ากันก็ค่อยๆกดออกกั้นหายใจแล้วก็เรียงให้เท่ากันนะคะตกแต่งห้องครัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะใช้พวก cabinet เนี่ยเป็นสีดำๆเลยนะแล้วก็โซนของจุกจิกต่างๆแล้วก็จะเล่นเป็นสีสันสดใสแบบนี้เลยมาดูมุมห้องนั่งเล่นกันค่ะเริ่มด้วยทีวีเราอยากจะได้ทีวีที่มันดูชิคๆหน่อยตัวนี้ราคา หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า สวยมากเลยนะคะ เป็น แอล จี โอ แอล อี ดี Pose ย้ายรูปภาพที่หมีมีวาดมาผนังด้านนี้ เติมโซฟาสอง seat ไปด้านหน้าทีวีเฉียงๆแบบนี้ด้วยนะ สีเบาะขอเจ็บๆแบบนี้เลยค่ะ เลือกพรมขนาดกลางมาวางไว้ก่อนหนึ่งผืน เปลี่ยน texture เปลี่ยนสี จับเข้าหมุนแบบนี้ กดไปที่พรมอีกทีนึงนะคะ ไปที่ Edit Appearance เปลี่ยนรูปทรงให้เป็นสามมิติแล้วกด undo ค่ะ หลังจากนั้นเราจะเพิ่มขนาดของพรม ให้ผืนพรมใหญ่ประมาณนี้ด้านหน้าทีวี ตกแต่งโซน living space แล้วก็ dining space เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาง่ายๆแบบนี้เลยนะ เอาแค่เล่น gameplay ง่ายๆ เน้นสีสันจัดจ้าน ส่วน hallway ด้านหน้าห้องนอนนะคะ เราก็จะแปลงมาเป็นโซนโชว์รูปภาพ โซนซักผ้า ตะกร้าซักผ้า แล้วก็มีไม้ดูดฝุ่นเนาะ เพราะสิ่งสำคัญของซอยนะคะ คือการซักผ้าการดูดฝุ่น และเครื่องปรับอากาศค่ะดิฉันลืมอีกแล้ว อันนี้เอามาวางไว้บริเวณตรงนี้ก็ได้ แต่เครื่องปรับอากาศสีมันจะธรรมดาได้เหรอคะ บ้านมันมาขนาดนี้แล้วเครื่องปรับอากาศสีเขียวไปเลยค่ะ ต้องลงเตียงคู่แล้วล่ะคุณมีเขามีอัปเดตผ้าปูเตียงลายใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ เราเอาลายผ้าปูเตียงลายเดียวกับผ้าม่านดีกว่าเออเหมือนผ้าเหลือเนอะมาเย็บเอง ส่วนเฟรมเตียงของเราเนี่ยเราจะเล่นเป็นสีขาวจั๊วๆเลย แล้วหมอนเราค่อยมาเล่นให้มันสีสันจัดจ้านถึงใจค่ะ เตียงนอนแบบนี้หวังว่าจะนอนหลับสบายนะคะ เติมพรมใต้เตียงให้ดู cozy โคใจ เปลี่ยนลายพรมแล้วก็เปลี่ยนสีให้เป็นขาวดำแบบนี้ บ้านหลังนี้เราขอใส่โต๊ะข้างเตียงธรรมดาธรรมดาแบบนี้ไปเนาะไม่ได้ ดี ไอ วาย อะไรให้มาก เล่นเป็นสีขาวดำไปเลยจ้ะ เอาหนังสือมาวางบนโต๊ะข้างนึงลังกระดาษเอามายัดไว้นะคะ อาจจะเป็นรูปที่เราสเก็ตไว้ก่อนนอน มีหนังสืออะไรวางได้วางลงไปเลยค่ะ แล้วก็เติมไปด้วยดอกไม้เล็กๆ ไฟโชว์ภาพถ่ายเนี่ยเอาจริงๆเลยนะ ไม่ถูกใจเราสักอันเลยค่ะ งั้นเราจะเลือกเป็นไฟคอปเตอร์ไม้ไผ่ตัวนี้ก็แล้วกันเอามาแปะไว้ เปลี่ยนสีให้เป็นดำๆขาวๆแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ copy paste ไปเลยทุกอัน wallpaper เขามีลายใหม่ด้วยนะคะ เป็นลายแบบผักอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราทำให้มันเป็นสีดำว้าว หรือว่าดำมันดุไปค่ะ เอาเป็นแบบเทาๆออกน้ำเงิน เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำเงินเข้มๆแบบเนี้ย รู้สึกว่าถ้าเป็นสามเหลี่ยมอันนี้แล้วเป็นสีน้ำเงินจะสวยกว่านะ มันไม่ได้ลายตาเท่าไหร่ อ้าวมีรูปแมวหลงมาอยู่ตรงนี้หนึ่งรูปเหรอ ขอลบทิ้งไปก็แล้วกันนะคะ ผนังตรงนี้เราก็จะ copy ผนังสีน้ำเงินมาแปะไว้ ส่วนผนังด้านหน้าประตูเนี่ยเราจะลงเป็นสีเรียบๆเป็นสีเดียวกับสีน้ำเงินเลยค่ะ แค่ไม่มีลายสามเหลี่ยม ว้ายแต่งบ้านเพลินไปหน่อยค่ะ เงินจะหมดแล้วยังแต่งห้องนอนไม่เสร็จเลย พอออกมาหมดชีวิตเท่านั้นแหละ ขายรูปราคา สี่พัน เหรียญได้ออกไปแบบต่อหน้าต่อตา และเงินที่ได้มานะคะ ก็ทำให้เราสามารถ furnish บ้านนี้ได้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ด้าน interior เรียบร้อยไปแล้ว จะเป็นบ้านที่มีความขาวดำแล้วก็สีสันจี๊ดจ๊าดถึงใจ ปล่อยซอยให้ใช้ชีวิตไปนะคะ เพราะว่าเขาขาดค่าสังคมและเราก็รอรูปภาพเนี่ยให้ขายออกให้หมดด้วย ไม่รู้เราคิดไปเองหรือเปล่านะ เราไม่ได้เข้าเกม inZOI มาสักพักใหญ่ๆแล้วอะค่ะ พอเข้ามาอีกทีรู้สึกว่า แสงสีหรืออะไรมันชัดขึ้นเงาเงาอะไรมันดีขึ้นเยอะมาก คุยแป๊บเดียวเท่านั้นรูปภาพของเราก็ขายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้านนอกบ้าน ต้นไม้ต้นหนึ่งก็เก้าลอยแล้วอะตังจะพอไหมเนี่ย แต่งได้เบาๆนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ต้นเดียวแล้วก็เอาแผ่นหินมาเรียงด้านหน้าบ้านให้มันดูสวยไปอย่างนั้นทำเป็นพุ่มทางเข้า มีต้นไม้ไปตามจุดต่างๆเนาะอยากให้เกมนี้มี terrain มากเลยอะถ้าเรา paint terrain ได้นะ บ้านมันจะดูเก็บขอบเก็บอะไรได้มากกว่านี้อีก ส่วนด้านหลังบ้านก็อาจจะต้องทำใจโล่งๆแบบนี้ไปเนาะเพราะว่าถ้าให้เราวาดภาพหาเงินต่อฟาร์มเงินไปเรื่อยๆ วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าบ้านจะใหญ่แค่ไหนมันลงจบได้สวยงามแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมคลิปกันจนจบ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีด้วย แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้หมี่มีขอตัวก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบา ย
I love my cat tree, love my cat tree, 'cause this is the highest I ever had. I love my cat tree, love my cat tree, 'cause this is the softest I